ยืนหนึ่งด้านธุรกิจรับผลิตและสร้างแบรนด์อาหารเสริมบริษัท ริชโกลด์บิวตี้แอนด์เฮลท์ จำกัดคว้าสี่รางวัลใหญ่แห่งปี ยังคงได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากนักธุรกิจทั้งใหม่และเก่าที่ยังคงไว้วางใจในมาตรฐานการผลิต และการสร้างแบรนด์อาหารเสริมมาอย่างยาวนานสำหรับบริษัท ริชโกลด์บิวตี้แอนด์เฮลท์ จำกัด ที่บริหารงานโดยคุณธนพร พูนผล กรรมการผู้จัดการ และล่าสุดค่ะขอตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของธุรกิจด้วยการคว้าสี่รางวัลใหญ่แห่งปี จากกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย เครือข่ายส่งเสริมธุรกิจและอุตสาหกรรม เอส คิว ซี สภาสื่อมวลชนไทย องค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชน และชมรมนักข่าวธุรกิจจัดขึ้น กับรางวัลประกาศเกียรติคุณสุดยอดนักบริหาร Top ซี อี โอ ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ รางวัลธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี Best Award อาเซียนแบรนด์ สองพันยี่สิบสี่ รางวัลธุรกิจเพื่อสุขภาพ และผลิตภัณฑ์เพื่อความงามยอดเยี่ยม ในภูมิภาคเอเชีย Beauty Award สองพันยี่สิบสี่ และรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม The Quality Award สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ณ สโมสรกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีค่ะ
อ่าสวัสดีครับผม นายณัฐคุณสุภธรรมวิทย์เป็นผู้บริหารบริษัทริชโกครับ
ค่ะ อ่า ธนพร พูนผลค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท ริชโกลด์ค่ะ
สุภาการมณีวงศ์ค่ะ เป็นเลขาคุณธนพรค่ะ
ครับนฤพัฒน์เทศสว่างครับเป็นที่ปรึกษาของบริษัท ริชโกลด์ บิวตี้ ครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงตรงนี้สักนิดนึงความรู้สึกค่ะมารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
อ่า รางวัลนี้เป็นรางวัลครั้งที่ สาม แล้วนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ที่ว่าได้รับรางวัลอันนี้ รางวัลรอบนี้ที่มาได้รับอะค่ะ ทั้งหมด สี่ รางวัล
อืม
นะคะ ก็รู้สึกแบบปลื้มใจคณะกรรมการทุกท่านที่แบบว่า ยังไงอะ
ให้เกียรติเรา
ให้เกียรติให้เกียรติทาง
ให้เกียรติเอ่อ
ทางบริษัท ริชโกลด์ เป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะทีนี้อยากให้ช่วยพูดถึงตัวธุรกิจที่ทำสักนิดนึงตอนนี้เราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรไงบ้างคะ
ของเราจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมค่ะ อาหารเสริมของเราเนี่ยก็จะเป็น อ่า กลุ่ม ซอฟต์เจล อะไรคะ แคปซูลชงดื่ม
ชงดื่มค่ะ
ค่ะ
ฮาร์ดแคปซูล
ฮาร์ดแคปซูล แล้วก็ของเราจะมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
อืม feedback ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ออกมาก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ของเราเนี่ยก็จะมีตัวเสริมที่ทำ
อืม
คือตอนนี้ต้องบอกว่าครับทางบริษัท ริชโกลด์ บิวตี้ แอนด์ เฮลธ์ ครับเราก็มีการ ทำครบวงจรต้องใช้คำว่าเป็น one stop service ครบหมดก็คือในส่วนของลูกค้านะครับที่ต้องการที่จะ
อ่า
เป็นเจ้าของแบรนด์ที่ต้องการมาผลิตนะครับก็คือเราจะมีในส่วนตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้น
อืม
เริ่มต้นของการผลิตแล้วก็ไปจนถึงการรวมถึงออกแบบการขอเอกสารอะไรเงี้ยครับรวมถึงตอนนี้เรามีพิเศษที่ดูแลลูกค้าเพิ่มก็คือเรามีเรื่องของ ทีม production มืออาชีพในการทำ marketing ให้ไม่ว่าจะเป็นสื่อ
อา
ภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอเงี้ยครับแล้วก็มีบริการเกี่ยวกับครบทุกช่องทางโซเชียลมีเดียว่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ครับผม
One Stop Service แบบนี้
One Stop Service Go เลยค่ะ
แล้ว ถ้าเกิดคนที่สนใจอยากมีธุรกิจ มันจะต้องเริ่มต้นด้วยเงินประมาณเท่าไรยังไงบ้าง?
อ่าตอนนี้นะคะของเราเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย กระปุก จะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้คือปิดจบทุกอย่างหมดเลยพร้อม
อา
ทุกอย่างได้ค่ะ
ครับ
พร้อม อย. พร้อมสินค้า แล้วก็ของเราจะมีบริการถ่ายทำในสตูดิโอด้วย
อืม
เพราะว่าของเราปิดจบทุกอย่างหมด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ มีบริการไลฟ์สดด้วยนะคะ
อืม อา ก็คือจะอยู่ใน
ใช่
ในตรงนี้หมด
ทุกอย่างว่าใช่ค่ะ
อย่างผ่านกระบวนการ
เลย
พร้อมการ
เริ่มต้น
ใช่ครับ
ขบวนการถ่ายทำ
อืม
ทั้งภาพวิดีโอตัดต่อให้ครบหมดเลยนะคะตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่
อืม
ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำนวนอยู่ที่สำหรับผู้ประกอบการใหม่ ห้าร้อย กระปุก
อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักในการดำเนินธุรกิจของเราด้วยไหมคะ ทำให้แบบว่าธุรกิจของเรายังอยู่มาได้จนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ๆ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าผู้ใดนะคะ อ่า ท่านผู้ประกอบการใด ใช่ไหมคะ ที่สนใจที่แบบว่าส่งออกสินค้าของเราเนี่ย ก็จะมีการดีลสินค้า อ่า ทั่วประเทศเหมือนกัน ก็จะมีทั้งลาว
อืม
มาเลเซีย เขมร แล้วก็ตัว อ่า ต่างประเทศ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วของเราก็จะมีโคกับบริษัท ที่เกี่ยวกับ
อ่าเป็นบริษัทคือต้องบอกอย่างนี้ครับพิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าบริษัท
ใช่
ริชโกลด์ บิวตี้ ครับทางบริษัท ริชโกลด์ บิวตี้ ครับได้ไปทำต้องใช้คำว่า X กับบริษัทเยนเชนประเทศไทยซึ่งเป็นบริษัท ตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรในการทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของยาและอาหารเสริมครบเต็มรูปครบรูปแบบครับ
อืม อืม
เป็นแบรนด์ของประเทศไต้หวันครับเปิดมากว่าเจ็ดสิบปีแล้วครับแบรนด์นี้ก็
ค่ะ
ว่าง่ายๆก็คือถ้าเกิดใครที่อยากจะยกระดับนะครับท่านที่เป็นลูกค้าครับอยากจะเป็นผู้ประกอบการอยากจะเป็นเจ้าของโรงงานเองอย่างเงี้ยทางเราก็มีเครื่องจักรพร้อมกับทีมที่ปรึกษาแล้วก็มีแลบให้ด้วยนะครับต้องบอกว่านี่เป็นจุดแข็งของปีนี้สำหรับบริษัท
ใช่ ใช่ค่ะ
ริชโกลด์ บิวตี้ ซึ่งเรามีพันธมิตรทางธุรกิจก็คือเยนเชนประเทศไทยเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
ครับผม
แบบนี้ก้าวต่อไปของเราวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ จะให้ธุรกิจเราเติบโตไปขนาดไหนอะไรยังไงบ้าง?
ก็เนี่ยครับให้ท่าน ประธานพูดเลย
ค่ะ เอาพูดเลย
ก็อยากให้เติบโตไปเรื่อยๆค่ะยิ่งคือยิ่งใหญ่กว่าเดิมขึ้นไปทุกปีทุกปีอย่างเงี้ย
ใช่
คือคือต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับก็คือในฐานะผมเป็นที่ปรึกษาครับก็เข้ามาดูแล้วก็ในส่วนการเติบโตเนี่ยเอ่อในต้องบอกว่าเรา
ค่ะ
เรามีความจริงใจกับลูกค้าทุกทุกแบรนด์ที่เข้ามาแล้วเราก็
อืม
หาทุกช่องทางที่จะมา support ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกที่จะต้อง ไม่ต้องวิ่งไปหา
อา
ซอสข้างนอก sub ข้างนอกเงี้ยมาหาที่เรามีครบจบที่เราหมดก็เลยใช้เป็น one stop service ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการแผนก้าวกระโดดของเราเนี่ยเราเราคิดว่า
อืม
จากที่เราค่อยๆเติบโตมาปีนี้เป็นปีที่สาม สามปีซ้อนแล้วนะที่เรารับรางวัลเนี่ย มันหมายถึง trust ที่ลูกค้าเขา trust กับทางบริษัทเรา
อืม
แล้วก็เราก็เลยอยากจะเพิ่มเรื่องของการขยายตัวในเรื่องของโรงงานที่ลูกค้าอยากจะได้เพิ่ม
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกเป็นพันธมิตรนะครับ ตรงนี้ก็มองว่าจะช่วยขยายในเรื่องของกิจการเข้าไปได้อีกเยอะ แล้วก็ตอนนี้เรามีดีลในส่วนของประเทศในแถบอาเซียนไว้
อืม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ลาว กัมพูชา เวียดนาม
ค่ะ
ครับ แล้วก็ล่าสุดก็เริ่มมีไปดีลที่ไต้หวันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสอดรับกับลูกค้าที่ต้องการส่งออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็จะมีแผน Marketing ตรงนี้ซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นช่วยให้ ทางลูกค้าหรือผู้ประกอบการใหม่ที่อยากอยากเติบโตครับ growth ไปด้วยกัน เราก็จะมีตรงนี้ support หมดครับ ประมาณนี้ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อพร้อมกับเชิญชวนหน่อยค่ะสำหรับคนที่แบบว่ายังลังเลว่าเฮ้ยฉันจะแบบทำธุรกิจดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ฝากช่องทางการติดต่อนะคะจะเป็นอ่าเฟซบุ๊กใช่ไหมของบริษัท Disco Beauty อะไรนะเป็นเพจของบริษัทเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นเพจค่ะ ชื่อชื่อบริษัท ริชโกลด์บิวตี้ แอนด์ เฮลธ์ เลยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งช่องเอ่อใช่ค่ะหนึ่งช่องทางนะคะ
พิมพ์ภาษาไทยเลย
หรือว่าอีกหนึ่งช่องก็คือรับผลิตอาหารเสริมสร้างแบรนด์ ริชโกลด์บิวตี้ แอนด์ เฮลธ์ เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อ่าผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่สนใจอ่าอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองแนะนำนะคะมาติดต่อได้ที่บริษัท Disco ปิดจบที่เดียวค่ะ One Stop Service เลย
ก็ ครับเดี๋ยวขอฝากท้ายนิดนึงครับก็คือในส่วนของลูกค้าหรือที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะครับก็คือว่า ถ้าคิดอะไรไม่ออกครับไม่รู้จะไปปรึกษาใคร Search Engine เข้าไปแล้วเนี่ยไม่รู้จะไปหาใครติดต่อมาที่เราเราไม่ได้คิดค่าปรึกษานะครับเราสามารถที่จะมานั่งพูดคุยกันได้แล้วก็เราจะแนะนำแนวทางว่า
ใช่ค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดจะเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วจะต้องการเติบโตเนี่ยจะต้องทำยังไงเรา เรียกว่าเปิดกันให้หมดเลยเลยประมาณนี้นะครับครับผม